อาการปวดหัวเพราะไม่ได้ดื่มกาแฟเกิดจากอะไร มีหลายคนเลยค่ะ มีอาการแบบนี้คือ ดื่มกาแฟทุกวันเป็นประจำ แต่พอวันไหนไม่ได้ดื่ม กลายเป็นปวดหัวทั้งวันจนไม่เป็นอันทำอะไร ก็เป็นผลมาจากฤทธิ์ของสารคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟ ซึ่งมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาท ช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉง อีกทั้งมีสารเสพติดด้วย การได้รับทุกวันจะทำให้ร่างกายต้องการสารคาเฟอีนตลอด หากไม่ได้รับจะเกิดอาการปวดหัวนั่นเอง ซึ่งอาการปวดหัวก็จะมีความรุนแรงแตกต่างกันในแต่ละคน ทั้งปวดบีบๆ ปวดตุบๆ รวมทั้งมีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ไม่ตื่นตัว ง่วงซึม หาวนอน สมองไม่โปร่ง เริ่มจากคาเฟอีนมีผลทำให้หลอดเลือดหดตัว ลดการไหลเวียนของเลือด ผู้ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ ทำให้หลอดเลือดชินกับการหดตัว เมื่อหยุดดื่มกาแฟ หลอดเลือดมีโอกาสขยายตัวและส่งผลให้เกิดอาการปวดหัวได้ และคาเฟอีนยังไปลดการทำงานของตัวรับความรู้สึกเจ็บปวดในสมอง หลายคนพบว่าไม่ปวดหัวเมื่อดื่มกาแฟ แต่เมื่อเลิกดื่มมีแนวโน้มที่จะปวดหัวได้ค่ะ ข้อดีของคาเฟอีนก็มีอยู่ค่ะ คือช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ กระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มความรู้สึกตื่นตัว ลดความเหนื่อยล้า แต่สำหรับบางคนที่ร่างกายไวต่อคาเฟอีน อาจทำให้มีอาการใจสั่น หงุดหงิด กระวนกระวาย เอินเวย์ขอแนะนำ ไม่ควรดื่มกาแฟเกินวันละ 3 แก้ว หากต้องการเลิกดื่ม ให้ใช้วิธีค่อยๆ ลดปริมาณต่อวันลง อย่าหักดิบ เดี๋ยวจะปวดหัวค่ะ การแพทย์จีนเน้นการบำบัดอาการปวดศีรษะที่ต้นเหตุและองค์รวม โดยเน้นการใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นสารสกัดเข้มข้น ซึ่งมีหลักการสลายเลือดคั่ง ลดการแข็งตัว เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด เลือดจึงไหลเวียนได้สะดวกและไปหล่อเลี้ยงศีรษะได้มากขึ้น ทะลวงเส้นลมปราณที่หล่อเลี้ยงศีรษะให้โล่งสะอาด จึงบรรเทาอาการปวดศีรษะเรื้อรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาการปวดศีรษะเรื้อรังจึงไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวอีกต่อไป ห่างไกลอาการปวดศีรษะ ห่างไกลยาแก้ปวด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399